อนิจจา น่าสังเวชกิเลสพระ ลืมสัจจะเมื่อแรกบวชสวดนิสัย เริ่มฝึกต้น ฝนจิตเพ่งเคร่งวินัย เริ่มเห็นภัยในสงสารม่านโลกี จากปอนปอนลุ่มหลอนอยากมากด้วยทุกข์ มาห่มเหลืองลุ่งเรืองสุขเปล่งราศี เคยอดอยากมาอิ่มหนำร่ำรวยผี ได้ดีดีมีลาภยศหมดทุกทน ทำวางท่านาสรรเสริญเดินยืดอก ผลนรกผู้ตกยากวิบากผล สอบประเรียนเพียรอ่านรู้สอนผู้คนในบันดลก็เห็นจิต เรื่องฤทธรรม ค้นคว้าอ่าน <coughs> วิจารณ์วิจัยในพุทธ ปัญญาไวในธรรมวนาขำไม่เป็นแล้วแค่สาวกมันตกต่ำประกาศนำตั้งสำนักสอนหลักกู กูจดกูจำนำมาคิด ปตอปฏิประดิษฐ์เห็นเป็นหลักสูเป็นหลักหลู แต่งเตริงแต่งตองติ ลัทธิใหม่ไม่สำครู ธรรมของกูกูตรัสรู้กูศาสดา พระพุทธองค์ทรงปลีกปลดเพื่อลดละ กูมานะเรียนอบรมสะสมหา ตถาคตเพ่งดับทุกข์สุขในป่า กูเก่งกว่าหาวัดวังดังเวียงทอง